นะคะก็จะ
โอ้ยไม่ได้เลยลูก
ครับสวัสดีครับ
โบดน้อยลง
ตอนนี้ก็ย่าอาซิก็กำลังทำพิธีนะครับ
แม่มาด้วยนะ
จะรำ ถวายพรให้กับ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะคะเราก็เลยลงถ้ามีคนโทรเข้ามานะคะขอโทษด้วยค่ะตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะคะยังมาทัน
เอฟซีนะครับ รำถวายพรให้กับ เอฟซีนะครับ
แม่ผู้ใหญ่
ลง
แม่เสือดูอยู่ฝากทักทายหน่อย
ครับ อันนี้ก็
ใครคะ
ช่องของลุงหว่างนะครับ
แม่เสือทักทายสวัสดีค่ะคุณแม่เสือนะคะ
ลุงหว่างกกอกนะครับ
เสือก็น่ารักมากเลยค่ะอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็มีความสุขมากๆเลยจ้ะ
ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ ลุงหว่างด้วยนะครับ
อารมณ์ดีตลอด
ขอบคุณครับคุณแม่ผู้ใหญ่นะ
ครับนี่ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วก็ คุณตาหลงนะได้ส่งชามาให้หรือเปล่าส่งครับผมนะครับ
สาวเล็กเจ็ดแปดเก้า
ส่งชาไปด้วยหนึ่งกล่อง
แบ่งไปทุกช่องนะคะจากช่องยาอาชียังหกร้อยคนเลยนี่
ค่ะแบ่ง
ยังโดดน้อยอยู่ใช่ไหม
ยังโหลดน้อยเมื่อกี้นี้มันหลุดวับไปหายหมดละของมันใหญ่นะหมดเส้นน้อยเลยอะ ถ้ามีคนโทรเข้าแล้วก็หลุดปั๊บเลยแหละ
หลุดเลย
รุนละได เอ้าค่อยน้ำมาน้ำทางน่ะเม็ดรู้เทบ่เทบ่
วันนี้ไม่ได้เอาขากล้องมาเลยนะครับ ต้องใช้มือจับเอาไว้
ถ้าเบอร์ที่เราไลฟ์นะคะ
ยิ้มมาล่ำบ่ได้กินปืน ยิ้มมาเอาอย่าง
เพราะว่าวันนี้มันตอนเช้าเงียบนะครับเงียบมากเลย
เอาหยังนี่มาแต่ไกล มาซีมมาซีมอีหยัง
ชิมแม่ผู้ซอย
มาทีมหรือเรามา เอาป้าเหล็ก
ปลาแหลกที่ไหน โอ้
แกงหน่อไม้มาแบ่งให้ยายกินนะเด้อ
เอาบาลูด
ห้ามชิมเด้อ
ปลาแดกปลาแดกโน่บ่
ปลาแดกนู
อืมไปได้นู่น
ไปซื้อมันนี้มันเมิร์ส
เออเฮาเฮาไปเอาเฮาคู่นะเด้อ
แต่ว่าปลาแดกอัน ปลาแดกบ้านป้าแตนน่ะ มันส้มแล้วมันไม่อร่อยเนาะไปตำมะละกอเอามาแซ่บ
เออเห็นเห็นเห็นประเดะซุ่มน่ะ
มันเป็นตะกิน
ต้องจำหนึ่ง
มัน
เด้
พัก
จำหนึ่งผักแมนกับคุยมะม่วง
เนี่ย
สวัสดีคุณปานชนิดนะครับ
ถ้าไปปรุงเสื้อน้ำตาลแล้วกินกับมะม่วงก็สอเนาะ
กดให้ช่องเสือดีกว่าครับผมขอบคุณนะครับ
แมนแมนนั่นน่ะเป็นปลาแดก
คุณตาหลงนะครับ
เอาไปเสื้อเก๋ไม่ได้
คุณสุภัสรา
ครับ อันนี้ก็เสียงดังมากเลยนะครับ ครับ ครับ อันนี้ก็มี แม่ผู้ช่วยแถนนะครับ รำแล้วก็แม่ ผู้ใหญ่นะครับ รำเป็นเพื่อน
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
ย่าอาซินะครับ
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
ครับอันนี้ก็ รำถวายให้ เอฟ ซี นะครับ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่
ขอให้เอฟซี ทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับ มีความสุขมีความสมหวังนะครับ
ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย โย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  โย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  โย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 
ครับนี่ก็ลุงหว่างก็ขอฝากด้วยนะครับ ขอฝากช่องของลุงหว่างด้วยนะครับ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละเมนกราบกลม
ลุงหว่างกกอกนะครับ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู
ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ลุงหว่างด้วยนะครับ
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
ขอให้เอฟซี ทุกคนนะครับมีความสุขความสมหวังนะครับ
สมพรละสมพรเฮาขอ
ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
สมพรละสมพรเฮาเอ๋ย
นี่ก็ช่องของลุงหว่างนะครับ ลุงหว่างกกอกนะครับ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
นี่ก็ย่าอาซินะครับ แล้วก็แม่ผู้ช่วยแถนแล้วก็แม่ผู้ใหญ่นะครับ รำเป็น เพื่อนกันนะครับ
รวยศีลรวยธรรม
ครับคลิปนี้ก็ลุงหว่างก็ขอจบ
รวยน้ำใจให้มีสุขล้น
เท่านี้นะครับ
หมดยากทุกความกังวล
ขอให้เอฟซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขจัด